สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโอช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้เราเตรียมจะส่งพ่วงรถไถรุ่นไม่ดัมเพากระบะนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าทาง ตำบลปอแดงนะครับอำเภอชนบทนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสเปคขนาดความกว้างเมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวที่สามเมตรนะครับ คอกสูงที่เจ็ดสิบเซนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นไม่ดำเพากระบะนะครับ กระทะขอบสิบห้านะครับ อันนี้กระทะลูกค้านำมาเองนะครับ จะเป็นขอบสิบห้านะครับ เป็นกระทะผ่านะครับ เป็นของลูกค้านะครับ ลูกค้านำมาเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้าสี่เป็นตัวคัสซีนะครับ มีขาตั้งปรับเกียร์ไปนะครับ มีบันไดสองข้างนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มนะครับ ด้านในก็สีส้มนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูช่วงล่างนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ ซับดามให้แบบนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ซับให้เหมือนกันนะครับ คอล่าก็เป็นเพลาตันสองนิ้วนะครับ ตาไก่ของฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวพามาดูช่วงล่างนะครับ นี่นะครับเป็นเพลาของกระบะนะครับ เราก็จะค้ำหัวค้ำท้ายให้แบบนี้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงของตัวรถนะครับ นี่สามารถเปิดข้างได้นะครับ เปิดได้ทั้งสามด้านเลยนะครับ นี่ครับ เตรียมจะส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอทีกันตอนถึงบ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้ามาใส่กับ คูโบต้า แอล สี่สิบนะครับ ตัวนี้พ่วงก็ขนาดความกว้างนะครับ เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวที่ สามเมตรนะครับ คอกสูงที่หนึ่งเมตรนะครับ สามารถเปิดข้างได้นะครับ
โอ้งามงาม
นี่นะครับ เปิดข้างได้แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เปิดได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนี่แหละครับ ไม่ดำเผากระบะนะครับ